ASP.NET Core ก็มีโค้ดหรือ Generator สำหรับในการสร้างหรือว่า Scaffold ตัว Controller View แล้วก็ DbContext ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ Visual Studio นะครับตรงนี้ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะเรียนวิธีการใช้ตัว Code Generator นะครับในการ Scaffold class ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องอีกแบบหนึ่งก็คือ เวลาเราสร้างคลาสที่ในการอัปเดต หรือว่า View ในการอัปเดต Object เนี่ยหรือ model เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะอัปเดต model เพียงแค่หนึ่ง หนึ่งตัวถูกไหมครับ รอบนี้เนี่ยอาจารย์จะสอนวิธีการอัปเดต model โดยที่เราจะอัปเดต model ทีละหลายตัวหรือว่าเป็น list ของ model เลยทีเดียวนะครับตรงนี้ เริ่มต้นสำหรับตัวโปรเจกต์นะครับ ตรงนี้ก็เราจะใช้ตัว ASP.NET Code Generator ได้เนี่ยแน่นอนเราเราจะต้องติดแพ็กเกจทั้งหมด หก ตัวด้วยกันก่อนครับ อันนี้อาจารย์สร้างแพ็กเกจหรือว่าสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาจากการที่พิมพ์ว่า .NET new mvc แค่นั้นเองก็คือว่าเราไม่มี Data นะครับโฟลเดอร์แล้วเราก็ไม่มี DbContext อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือเป็นแบบเพียวๆ แบบ empty empty เลยนะครับ ตรงนี้เรามีแค่ home controller อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ซึ่ง home controller ก็จะมีแค่ index กับ privacy ที่เป็นตัว default ของของตัวโปรเจกต์นะครับ ตรงนี้เริ่มต้นในการติดแพ็กเกจก่อนเลยนะครับ เราก็จะติดแพ็กเกจแพ็กเกจทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็คือจะติด Microsoft นะครับ ตรงนี้ Visual Studio web code generation นะครับ ตรงนี้ design ก็คือแพ็กเกจเนี่ยพิมพ์ตัวเล็กก็ได้นะครับ ตรงนี้ .NET add package นะครับ ตรงนี้ Microsoft Entity Framework Core design นะครับ ตัวที่ สอง แล้ว แล้วก็ตัวที่ สาม นะครับ ก็ .NET add package Microsoft นะครับ ASP.NET Core Identity Entity Framework Core คือตัว Code Generator มันมัน scaffold ได้หลายอย่างอย่างที่บอกไป ฉะนั้นเราก็ควรจะต้องติดมันทุกอย่างไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ติดตัว ยู ไอ นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็จะเป็นตัว Entity Framework Core ของตัว เอส คิว แอล Server แล้วก็ Tool ด้วยกัน Entity Framework Core เอส คิว แอล Server แล้วก็ Tool นะครับตรงนี้ จากนั้นเราก็อาจจะเปิดไฟล์ตัวโปรเจกต์ก็ได้นะครับ เพื่อเช็คดูว่ามันมีแพ็กเกจเพิ่มเข้ามาครบหรือยังครับ บางตัวเมื่อมันเป็น tool มันก็จะขึ้นว่าเป็นตัว tool ให้มันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ พวก include asset ต่างๆ ของตัว analyzer ตัวอะไรพวกนี้ให้ตัว build runtime พวกนี้นะครับ แต่โอเคแหละ ประมาณนี้เราเพิ่มเข้ามาแล้วทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะครับตรงนี้ โอเค เพราะว่าตอนแรกไอตัว เอ เอส พี ดอท เน็ต เนี่ยเราเปล่าๆ มันจะไม่มีอะไร include มาเลยนะตรงนี้ โอเค เราเพิ่ม หก ตัวแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะสามารถใช้ตัว ASP.NET Code Generator ได้ .NET ASP.NET Code Generator นะครับตรงนี้ ถ้าเราขีด h ดูเนี่ย จะพบว่ามันจะมีตัวฟังก์ชันที่จะใช้ได้ก็คือมีตัว controller นะครับ identity razor view แล้วก็ view view ก็คือ generate แค่ view อย่างเดียว แต่ว่า controller เนี่ยจะ generate ทั้ง controller view แล้วก็ DbContext ก็คือครบหมดทุกอย่างเลยนะตรงนี้ identity เนี่ยเราเรียนกันไปในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังทำ scaffold ของ identity ไม่ได้ก็ลองดูคลิปก่อนหน้านี้ดูนะครับ ตรงนี้ คราวนี้อาจารย์จะ scaffold controller เนี่ยแน่นอนเราจะ scaffold product อ่า class ขึ้นมาสักคลาสหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้ ซึ่งตัว class ของ product เนี่ย อาจารย์อนุมานว่าเออเหมือนกับว่าเรามี product เราจะ insert update create delete อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเราก็ list ไฟล์ให้ดูอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะขอสร้าง class product ไว้ใน model ก็สร้าง class product นะครับตรงนี้ ใน product เนี่ยเราก็มี property อยู่ง่ายๆอยู่สัก สาม ตัวกันก็คืออันแรกคือ product ไอ ดี นะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัว name ก็คือชื่อ product name นั่นเอง สุดท้ายก็จะเป็นตัว decimal ก็คือเป็นราคานะครับตรงนี้ คราวนี้ตัว decimal เนี่ยมันพิเศษอย่างหนึ่งตรงตรงที่ว่าตัวราคาเนี่ยเราควรจะระบุ precision ไปว่าเราต้องการให้มันละเอียดระดับไหนนะครับ ตรงนี้ column type name นะครับตรงนี้เท่ากับคอลัมน์เนี่ยมันหาไม่เจอเราต้อง control จุดนะครับ แล้วก็ using ตัว schema ไป ก็สามารถใช้เป็น decimal ก็ได้ ถ้าเกิดเป็น Postgres ก็ใช้เป็น numeric แต่ decimal ก็จะเป็นแบบเป็น standard นะครับ ก็คือใช้กับ database ได้หลาย ๆ ตัว สมมติว่า สิบแปดสองแล้วกันนะครับ ตรงนี้ว่าโอเคเราจะเก็บทศนิยม สอง ตัวนะ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเลขข้างหน้าอยู่ สิบหก ตัวใช่ไหมตรงนี้ก็คือ สิบแปด ก็คือรวมทศนิยมด้วย โอเคเราจะได้ตัว Product มาแล้วนะครับ ตรงนี้ คราวนี้อาจารย์ก็จะลอง scaffold product controller ขึ้นมาจากคลาสของ product นี่เองนะครับตรงนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลองเข้าไปดูใน controller นะครับ ตรงนี้ เรา dash ขีด h ดูนะครับ เราก็จะพบว่ามันก็จะมีพารามิเตอร์หลายตัวที่เราอาจจะต้องใช้มันครับ อันแรกเลยก็คือเป็น controller name ครับ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นมาก่อนนะครับก็พิมพ์ dot net aspnet code generator ครับตรงนี้ ตัว controller อ่ะเริ่มแรกก็คือเราใส่ชื่อ name ก็คือชื่อ controller ก่อนนะครับ name อาจารย์ก็ตั้งชื่อว่าเป็น product แล้วกันนะครับ product controller อ่ะโอเค จากนั้นน่ะเราต้องการจะให้มัน generate เป็น async ไหมนะครับ แน่นอนว่าโดย default เราก็ควรจะเป็น async ไว้ ถัดไปก็คือขีด m ก็คือ model เราไม่เราให้ต้องเราต้องการให้มันสร้าง view ด้วยงั้น no view เราก็ข้ามไป เอ พี ไอ แล้วก็ข้ามไปเพราะเราต้องการเป็น controller ครับเราเราไม่ได้ต้องการเป็น เอ พี ไอ action เนี่ยต้องการแค่ read write อย่างเดียว แต่เราไม่เอาเราจะเอาครบทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้งั้นเราก็ข้ามไป ถัดไปก็คือ model ก็คือขีด m เราก็ใส่เป็น class product เนี่ยเราต้องใส่ให้เราต้องใส่ class เต็ม รวมทั้ง namespace ด้วยนะครับตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องใส่เป็นตัว ASP.NET Core underscore multiple form dot model แล้วก็ dot product นะครับตรงนี้เข้าไปด้วย ถัดไปก็คือเราต้องการจะ reference script ไหม อันนี้ต้อง reference script นะครับ แล้วก็ใส่ database context เข้าไปนะครับตรงนี้ ตัว database context เราก็คือใส่เป็น ดี ซี นะครับตรงนี้ ตอนนี้สังเกตได้ว่าอาจารย์ยังไม่มี database context เลยนะครับตรงนี้ ก็มีวิธีการหลาย ๆ วิธี ถ้าเราสร้างขึ้นมาก่อน เราก็ระบุว่าเป็น PostgreSQL ครับ มันก็จะ generate ให้เป็น PostgreSQL เลยก็ได้ หรือถ้าเรายังไม่มีปุ๊บ ให้มันสร้างก่อนแล้วเราค่อยไปอัปเดตมันทีหลัง ก็ได้ อันนี้อาจารย์เลือกแบบไม่มีเลยเราจะให้มันสร้างใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ ก็จะใส่เป็น ASP.NET Core ขีด multiple form dot data นะครับ dot application db context นะครับตรงนี้โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่สคริปต์ไปใช่ไหมครับ เราบอกว่าให้สร้างตัวสคริปต์ให้ add ไอ้พวกตัว jQuery ไปด้วยนะครับ ถัดไปตัว layout เนี่ยเราต้องการให้มันเป็น default ก็คือขีด U D L นั่นเองนะครับตรงนี้ขีด U D L ถ้าไม่ใส่มันจะไม่มี layout อะไรเลย จอมันจะไม่สวยนะครับตรงนี้ โอเคทางนี้เสร็จจากนั้นเนี่ย ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ root ก็คืออยู่ข้างนอกสุด เราต้องการจะเก็บไว้ที่ห้อง controller ครับ ฉะนั้นเราก็ต้องใส่ตรงนี้ครับ ขีด out dir ลงไป ขีด out dir นะครับ ตรงนี้ ก็ใส่เป็นอ่า product อ่ะ ห้อง controller นะครับ ก็ใส่เป็น controller controller มันเติม s ด้วยครับตรงนี้ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็กด enter ได้เลย จากนั้นก็รอมัน build project สักครู่ ถ้าโค้ดเราไม่มีอะไรมีปัญหานะมันก็จะ build มาให้ ติดตั้งตัว application DbContext มาให้เราเลยนะครับในห้อง data เนี่ยมันจะมี application DbContext มาให้ แล้วก็มีตัว product controller มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็มันจะอยู่ในห้อง controller ให้เราก็ ฉะนั้นตัวนี้มันก็จะอยู่ในอ่า namespace ที่เป็น controller ให้เราโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องระบุ namespace อะไรเป็นพิเศษนะครับตัวนี้เห็นไหมครับตอนนี้เราจะได้ตัว product มาแล้ว ซึ่งมันก็จะรับตัว dependency injection ของ application DbContext มาให้อัตโนมัติเลย แล้วก็จะมีตัว index มี detail พร้อมหมดทุกอย่างมี create นะครับ ตรงนี้โอเค แล้วเราก็ไปดูนี้ตัว DbContext ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็สร้างมาให้เลยก็คือมี db set ของตัว product มาให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ ถัดไปคลาสของ product อันนี้ก็เราระบุไว้อยู่แล้วถูกไหมครับ จากนั้นไปดูที่ View View ของ product เรามีครบหมดเลยครับ มี create นะครับ delete detail edit แล้วก็ index นะครับ เห็นไหมครับว่าคราวนี้เรามีครบทุกตัวเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยใน startup เองเขาก็จะเพิ่มตัว DbContext มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ใช้ เอส คิว แอล Server อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะขอเปลี่ยนมาเป็นตัว PostgreSQL นะครับงั้นอาจารย์จะเพิ่มแพ็กเกจ .NET add package ก็เป็น npgsql นะครับ แล้วก็ตัว npgsql Entity Framework Core เนาะอย่างนี้ npgsql entity framework core postgresql นะครับตรงนี้ โอเค เรียบร้อยเราเพิ่ม Postgres มาแล้วเราก็เปลี่ยนมันนะครับเป็น Postgres use npgsql นี่ จากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนนะครับ connection string เนาะ connection string เราก็ไม่ใช้แล้วของตัว local db เราก็ใช้เป็น อ่า localhost port ห้าสี่สามสอง user ไอ ดี ก็เป็น Postgres นะครับตรงนี้ แล้วก็ password ใช่ไหมครับตรงนี้ ของเครื่องอาจารย์ก็เป็น password เฉยๆนะครับตรงนี้ database เราก็ตั้งชื่อมา อันนี้อาจารย์อาจจะตั้งชื่อเป็น ASP.NET แล้วก็ multiple form แล้วกันนะครับตรงนี้ แน่นอนว่าเราสร้าง database เราตั้ง database ตรงนี้มา เราต้องไปสร้าง database ไว้ด้วยใช่ไหมครับตรงนี้ ฉะนั้นอาจารย์ก็จะเปิดตัว Postgres นะครับตรงนี้ ขึ้นมา เราก็ new query ของ localhost มานะครับ กด Ctrl Shift P แล้วเราก็เลือกอ่า select connection ของ PostgreSQL ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกเป็น localhost เราก็เลือก database default ก็เป็น Postgres เอาไว้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะสร้างตัวใหม่ ก็สร้าง create database นะครับ แล้วก็ใส่ double quote ไปชื่อ ASP.NET multiple form กด เอฟ ห้า ครับ เราก็จะทำการสร้างเรียบร้อยแล้ว เราสร้างแล้วนะครับ ก็สร้าง database แล้วก็ปิดไปนะครับ ตรงนี้ โอเค คราวนี้เราลองมา refresh ดู เราจะได้ตัว ASP.NET multiple form มาแล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยตารางมันยังว่างอยู่ ถัดไปปุ๊บเนี่ยเราก็ไปดูต่อว่าเราจะต้องเพิ่มอะไรบ้างนะตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราได้ครบทุกอย่างแล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรทำต่อไปก็คือ เราก็ควรจะต้องนะครับสร้างตัว migration นะครับ ตรงนี้ก็เป็น .NET นะครับอ่ะอ่ะเคลียร์หน้าจอนะครับ .NET ef migration นะครับ ตรงนี้ขีด h ดูก็ได้ว่ามันต้องมีอะไรบ้างครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี add มีอะไรพวกนี้เห็นไหมครับ มี add มี list มี remove มี script อาจารย์ก็ใช้ add คราวนี้มันมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือว่าทุกทีเนี่ย ตัวสคริปต์มันต้องอยู่ในห้อง data slash migration ใช่ไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องใช้เป็นตัว output dir ตรงนี้นะครับ งั้นอาจารย์ก็จะพิมพ์ว่า .NET ef migration add ชื่อก็คือว่าอ่ะ initial แล้วกันนะตรงนี้ n i t i l อ่ะ initial ขีด o ก็จะเป็น data slash migration นะครับตรงนี้ ก็โปรเจกต์ก็เป็นโปรเจกต์ปัจจุบัน โอเค ไม่มีอะไรเรียบร้อย ประมาณนี้ก็กดโอเค enter ไปเลย ถ้าเกิดว่าโค้ดเราไม่มีปัญหามัน build เสร็จนะครับ มันก็จะสร้างมาให้เห็นไหมครับว่าจะสร้าง migration ของตัว Postgres มาให้เลยเป็น initial มันก็จะมีตาราง product มาให้เราพอดีว่าโค้ดนี้อาจารย์ไม่ได้ใส่ ASP.NET Identity เข้าไปนะครับ ฉะนั้นมันไม่มี identity นะ มันก็มีแค่ตาราง product อันเดียวเฉยๆ จากนั้นเราก็ .NET ef database update นะครับ เพื่อที่จะทำการนะครับ อัปเดตตัว database เพื่อมันจะได้สร้างตาราง อัปเดตเสร็จปุ๊บ เราก็ไปเช็คดูที่ Postgres นะครับ ตัวนี้ multiple form แล้วก็ refresh ใหม่ เห็นไหมครับว่าเราจะเจอ product ตารางที่มันเป็นตัว product เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะมีตัว price มี name แล้วก็ product ไอ ดี ก็ตามที่เซตเอาไว้นะครับ ในตัว class ของ product จากนั้นเนี่ยอาจารย์จะลองมา test ในการเพิ่มก่อน นี่เราเพิ่มทีละตัวก่อนก็คือไอของนี้เขา gen มาให้เรามาดูกันซิว่า work ไหม อาจารย์จะขอไปที่แชร์แล้วก็ layout นะครับ อันนี้เราจะเพิ่มเมนูหนึ่งเข้าไป เดิมมันมี home มี privacy ใช่ไหมครับ อาจารย์ก็จะขอเพิ่มตัวลิงก์ใหม่นะครับ ก็คือเป็นตัว product แล้วกัน product เนี่ยก็จะชี้ไป action index ใช่ไหมครับ ของ controller ที่ชื่อว่า product นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยเราก็กด เอฟ ห้า เลยครับ ทำการรันดูปุ๊บเราก็จะได้ลิงก์ของ product มา นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัว create นะครับ ตัว index ก็มาก็คือเรา create new มา อาจารย์จะลองสร้างขึ้นมาก่อนนะ เราใส่ name กับ price ง่ายๆ เช่นว่าอาจารย์ใส่อะ fish can นะครับ สิบ นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้มาเราก็หยิบได้เลย ก็คือมันมีครบหมดทุก operation ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้อ่ะ palm oil นะครับ ตรงนี้ สี่สิบ อ่า นี่นะครับ จากนั้นก็เป็นอ่า jasmine rice อาจารย์ใส่ไป ห้าสิบ แล้วกัน โอเค เรา test มาได้ สาม อันแล้ว คราวนี้เราจะทำเป็น multiple product อีกอันหนึ่งเป็น controller อีกตัวหนึ่งให้เห็นว่าเราสามารถที่จะสร้างได้นะครับ ตรงนี้ตัว multiple product คราวนี้ตัว multiple product เนี่ย เราก็ต้องไปสร้างเองนะครับ เราก็กดออกไป อาจารย์ก็จะสร้าง controller ใหม่ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ตรงนี้สร้าง new class ขึ้นมาใหม่ ก็ชื่อว่า m product ละกันนะครับ controller ตัว m product controller เราก็ต้องสืบทอด class controller ถูกไหมครับ ตัวนี้ไม่ใช่ controller เติม s นะ controller เฉยๆ กด control จุดครับ ก็จะเพิ่ม using มาให้ จากนั้นเนี่ยเราก็แอบก๊อปแต่ตัวตัวที่เขา scaffold มาให้เรา อันแรกคือ application DbContext นะครับสำหรับการอัปเดต database นะครับ อันนี้ก็จะขออนุญาตแอบก๊อปมา เราก็จะเปลี่ยน constructor มันให้เป็นชื่อเดียวกัน application DbContext ก็กด control จุดครับ เพื่อจะเพิ่ม using ลงไป จากนั้นเนี่ยอาจารย์จะสร้างอะไรครับ สร้างหน้าเพจ index ขึ้นมาที่จะแสดงรายการของไอผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว public i action result index ตัว i action result ของ index เนี่ย อันนี้อาจารย์ใส่เป็น async แล้วกัน task สอง i action result ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะไปเอาตัวรายการของมันทั้งหมดใช่ไหมครับ อาจารย์ก็ขออนุญาตแอบก๊อปเลยแล้วกันก็คือเอาตัวนี้มาเลยเห็นไหมครับปึ๊บ นี่ตัว product ทั้งหมดเลยครับ ของตัว ของตัวใน database ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ to list string ก็ control จุด แล้วก็เพิ่ม using ลงไป เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ Task ไม่มี control จุดเหมือนกันนะครับ using ไป โอเค เรียบร้อย คราวนี้เราก็จะได้ตัวตัวที่เป็นตัว get มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ post อีกทีหนึ่ง คราวนี้พอได้ get มาปุ๊บเนี่ย อาจารย์ก็ต้องไปทำตัว เอช ที เอ็ม แอล ที่จะรับตัว loop พวกนี้ใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ View ครับ เราก็สร้าง new folder ใหม่ขึ้นมา ก็ตั้งชื่อว่า m product ครับ ก็ตามชื่อ controller นะครับ มันก็ต้องชื่อเหมือนกัน เราก็สร้างไฟล์หนึ่งขึ้นมา อาจารย์สร้างไฟล์ชื่อว่า index cshtml นี่นะครับตรงนี้ คราวนี้เราก็จะได้ตัว cshtml มาแล้ว อาจารย์ก็จะขออนุญาต copy มาแล้วกันครับ เพื่อความรวดเร็วก็คือเราไป copy มาจากตัว index ของตัว product มาเลย ก็ส่วนหัวมานะ copy มาปุ๊บ แต่คราวนี้ตัวนี้เนี่ยเวลาเขารับมาสังเกตได้ว่าเราส่งมาเป็น list ใช่ไหมครับ แต่พอมาเป็น view มันกลายเป็น IEnumerable IEnumerable เนี่ยมันเป็นอ่าเรียกว่าเป็น interface หนึ่งนะครับ ที่มี IList เนี่ยสืบทอดอีกทีหนึ่งสืบทอด interface อีกทีหนึ่งฉะนั้น IEnumerable อ่ะมันจะเรียกว่า abstract กว่า หรือว่าอยู่ชั้นที่สูงกว่านั่นเอง เราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นชั้นที่ลงต่ำลงมาได้ก็คือเป็น IList นะครับ พอเป็น IList ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นเดียวกับตัวของ interface ของตัว list นั่นเอง ใครจะใช้ list ก็ได้หรือจะใช้ IList ก็ได้นะตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือ interface ของ list ความแตกต่างโดยเบื้องต้นนะครับของระหว่างตัว IEnumerable กับ list ก็คือว่า IEnumerable เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ lightweight นะครับ ฉะนั้นตรง IEnumerable เนี่ยมันจะได้แค่วนวน for each อย่างเดียว จะสังเกตได้ว่าโค้ดที่เขา gen มาให้มันจะวน for each นะครับเขาก็พยายามจะทำให้มัน lightweight ที่สุด แต่ว่าจะไม่สามารถ access element ผ่าน index ได้ แต่ถ้าเป็น IList หรือว่าเป็น array ปุ๊บเนี่ยจะ access element ผ่าน index ได้นั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ทำให้มันอะไรนะครับ access ผ่าน index ได้นะครับ อันนี้ก็ copy มาแบบเป็นฟอร์มให้ดูก่อนเฉยๆ จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะขออนุญาต copy เราจะ edit มันใช่ไหมอาจารย์ก็เอาตัว edit มาใช้แล้วกัน ก็คือจะขอ copy ตัว row แถวนี้มาทั้งแถวเลยนะฮันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าจะปรับ ยู ไอ ให้สวยงามไงก็แล้วแต่เราจะไปปรับกันนะครับ ตรงนี้ก็มี อันนี้อันนี้มันจะเป็นฟอร์มที่อัพเฉพาะอัปเดตเฉพาะตัว element แค่เพียงแค่ตัวเดียวถูกไหมครับ ตรงนี้ คราวนี้อาจารย์ก็จะแยกมันออกไปก็คืออาจารย์จะขอแยกตัวฟอร์มออกไปข้างนอกนะครับ ตรงนี้อ่ะเราแยกฟอร์มออกไปข้างนอกก่อน เพราะว่าเราจะเป็นฟอร์มที่อัปเดต element พวกนี้หลาย ๆ ตัว ฉะนั้นเราจะต้องวน for loop ข้างในนี้นะครับ ฉะนั้น validation ก็จะขอแยกออกไปด้วย โอเค เราก็จะได้ตัวอ่า element ที่จะใช้ในการวน loop แล้วนะครับ ตรงนี้ คราวนี้ element ที่ใช้ในการวน loop เนี่ย แน่นอนว่าเราก็ต้องมี for loop ถูกไหมครับ อาจารย์ก็จะขอใส่เปลี่ยน action เป็น edit เอ้ยเป็น index นะครับ ตรงนี้ method เป็น post จริงๆ default มันเป็น post อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ใส่เป็น add for loop นะครับ ตรงนี้ int i เท่ากับศูนย์อย่างนี้ครับ i น้อยกว่า ก็คือตัวนี้ก็เป็น model เขาก็จะเป็น object ที่ชื่อว่า model เลย model count นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ i บวกบวกนะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้ตัว ตัววน for loop มาแล้ว จากนั้นอ่ะอาจารย์ก็เอาตัวนี้ไปใส่ใน for loop เลยปึ๊บเข้าไปนะครับนี่ขอจัดเละเอานิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยเราก็จะได้ตัวตัว row ที่เป็น product ไอ ดี มา คราวนี้ถามว่าเราจะ access ตัว product ไอ ดี พวกนี้ยังไงนะครับ มันก็ต้องมีวิธีการที่จะ access มันได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราก็ต้อง access มันผ่านตัว model นะครับ ตรงนี้ element ที่เป็น model แทน คราวนี้เราจะไม่ใส่เป็น property ที่เป็นอย่างนี้ แต่เราจะใส่เป็น at model นะครับ แล้วก็เป็น index ของ i dot product ไอ ดี แทนนะครับ มันก็จะเก็บตัว element ของตัว product ไอ ดี ให้ของอันนี้ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องไปใส่ทุกตัวที่เป็นตัว property ต่างๆ ที่มันจะ binding กับตัว name แล้วก็ตัว price ด้วย ตัว validation ด้วยนะครับ เช่นเดียวกัน โอเค จากนั้นปุ่มใช่ไหมครับ submit อาจารย์ขอเอาออกมานอก loop ปึ๊บ มาอยู่ข้างมาอยู่ในฟอร์มเหมือนกัน แต่อยู่นอก loop นั่นเองนะครับ ตรงนี้ อ่าโอเค เรียบร้อย ฉะนั้นเราก็จะได้วน for loop นะครับ ของตัว element ของใน model ซึ่ง model ก็จะเป็น เป็น i list ของตัว product นั่นเอง คราวนี้เราก็จะได้เป็น product ไอ ดี ครับ ที่มันจะมี name แล้วก็ price อยู่แล้วนะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้เสร็จแล้วก็มีปุ่ม save ที่จะบันทึกลงไป โอเค เราได้ส่วนตรง view แล้วเรากลับมาที่ส่วนของ controller ไหมครับ อาจารย์ก็ต้องสร้างตัวตัว post มารับมันนะครับตรงนี้ ซึ่งตัว post ที่จะรับมันเนี่ย อาจารย์ก็จะใส่เป็น เอช ที ที พี post อ่ะ public async task ของ i action result ก็เป็น index นะครับ คราวนี้เราก็จะรับมาเป็น i list นะครับ กด control จุดนะครับ แล้วก็ using ไป i list ของตัว product product ก็ control จุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่ม generic ลงไป จากนั้นอขออภัย เพิ่ม model นะครับ จากนั้นเราก็จะเพิ่ม model ปึ๊บ อ่ะโอเค เราก็เปิดวงเล็บมาของ method ตัวนี้ แล้วคราวนี้เราก็จะรับมาเลยครับ เป็น list ของตัว product นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเกิดเขียนทั่วไปเนี่ย อาจารย์จะบอกว่า เวลาเราใช้ model ก็ search model ใช่ไหมปกติแล้วเราจะไม่ to list ตรงๆ ปกติแล้วเราก็จะ render มันให้มันเป็น output ที่น่าสนใจ เช่น เป็น view model แล้วพอเรารับกลับมาจะเป็น view model นะพอรับเป็น view model ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องไปเหมือนวน for loop ของมันนะครับ ง่ายๆคือหลักการก็คือเราก็ต้องไปวน for loop มัน วน for loop ของตัว model เห็นไหมครับ ซึ่งวนเวลาเรา for loop ของ model เนี่ยปุ๊บเนี่ย เราก็จะไปเช็คดูว่าจาก database เราก็จะไป query ดูนะครับ หลักๆหลักๆก็คือไป query ดูว่ามีอะไรนะ มีตัว item dot id เนี่ย product ไอ ดี อะไรประมาณอย่างนี้ไหมใช่ไหมครับ ก็ไป get มาใช่ไหมครับ อารมณ์ประมาณว่าอย่างนี้ แล้วก็ product ไอ ดี เราก็อัปเดตมันไป name เท่ากับอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบังเอิญว่า model ที่เรารับมาเนี่ยมันก็คือ model ที่มาจากตัว to list ก็คือมัน view model กับ model เนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลย จริงๆจะบอกว่ามันคืออันเดียวกันก็ได้ ฉะนั้นพอมันเป็นอันเดียวกันปุ๊บเนี่ยมันมีวิธีการที่ simple อย่างนั้นก็คือเราสามารถที่จะ attach ไฟล์ได้ก็คือ attach object ได้ อาจารย์ก็เลือก attach ตัว item เลยนะครับตรงนี้ พอเรา attach ตัว item ปุ๊บเนี่ยเราก็จะ mark ตัว item พวกเนี่ยว่ามันมี state นะครับเป็น modify entity state modify นะครับ เราก็สามารถบอกได้ว่าถ้ามันเป็น add เขาก็จะ entity framework ก็จะสร้างคำสั่ง insert ขึ้นมา ถ้าเป็น delete เขาจะสร้างคำสั่ง delete ขึ้นมานะครับ แต่คราวนี้เราตั้งก็เป็นถ้าเราตั้งเป็น unchanged มันก็จะไม่อัปเดตตัวนี้เลย ทีนี้เราต้องการจะอัปเดตมันเราก็ตั้งเป็น modify เอาไว้ ก็คือบังคับอัปเดตตัว object พวกนี้นะครับ พอเราตั้งเป็น state ว่าเป็น modify ปุ๊บ เราก็ไหมครับ save ก็เป็น save change async นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้อาจารย์อยากจะรู้ก่อนว่าไอ้ที่เราอัพมาเนี่ยมันมันอัพจริงไหมครับ อาจารย์จะขออนุญาต return ไปง่ายๆก็คืออาจารย์จะ return เป็น JSON ของตัว model ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนี่ว่ามันมีการอัปเดตจริงไหมนะครับ ตรงนี้ปุ๊บนะครับอขออนุญาตแอบไว้ก่อนส่วนอันนี้เราจะคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมา run ดู คราวนี้เราจะได้รู้ว่าเอ้ยไอ model ที่มันอัปเดตมันอัปเดตจริงไหมก่อนครับ เสร็จแล้วเราค่อยมา follow ตัว database อีกทีหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้ว index ก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็กด เอฟ ห้า เลย เราก็ลอง run ดูอ่าโอเค อาจารย์ยังไม่ได้ทำลิงก์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำลิงก์ก่อน ฉะนั้นตัวนี้เนี่ย เดี๋ยว stop ไปก่อนนะครับ เราก็ไป layout นะครับ ตรงนี้นี่ก็ไปเพิ่มลิงก์ใหม่แล้วกัน ก็เป็นตัว M product ใช่ไหมครับ ตัว index แล้วก็บอกว่าเป็นอันนี้เป็น multiple product แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็กด เอฟ ห้า เพื่อจะ debug ดูอาจารย์ได้อาจารย์ได้ลิงก์มาแล้วนะครับ เป็น multiple product ปรากฏปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะได้มาเป็น fish can เลข สิบ palm oil สี่สิบ jasmine rice ก็คือมามาทุก object เลยก็คือมี สาม ตัว คราวนี้การแสดงผลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะแสดงผลให้มันดูน่าสนใจ แล้วก็ปรับแต่งได้ง่ายหรือว่าจะฟิลเตอร์ที่ไม่ใช่ object ทุกตัวทั้งหมดของ database นะครับเราอาจจะเลือกเป็นกลุ่มของ category นั้นหรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าเกิดอาจารย์จะอัปเดตอาจารย์จะลองอัปเดตทุกฟังก์ชันเนี่ยทุก field ให้ดูนะครับ เราใส่เลข สอง ไปแล้วก็ตัวเงินเนี่ยเราก็ใส่ ศูนย์ห้า ไปดูนะครับ ตรงนี้ พออาจารย์กด save ปุ๊บเนี่ยมันจะ return มาเป็น JSON เห็นได้ว่าแสดงว่าตัว model ที่รับมาตรงโพสต์เนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยเรารับมาเนี่ยมันรู้เรื่องแล้วว่า product ไอ ดี หนึ่งเนี่ยมันคือ fish can นะครับ มันก็เปลี่ยนตัวเลขให้เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเลข สอง กับเติม ศูนย์ห้า ลงไป แสดงว่าโอเคมันก็น่าจะ work แล้ว จากนั้นปุ๊บเนี่ยอาจารย์กด stop เราลองมาอัปเดต database ดูนะครับ ตรงนี้ ก็ ปุ๊บ อัปเดต อัปเดตเสร็จปุ๊บ เราก็ให้มัน return กลับไปหน้าแรกเลยก็ได้ครับ ก็เป็น return redirect to action ก็ใส่เป็น index นะครับ ตรงนี้ โอเค เออ มีอีกเทคนิคนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะใส่ string ที่เป็น hard code แต่อยากจะเอาเป็นชื่อฟังก์ชัน เพราะเผื่อว่าเวลาเราเปลี่ยนชื่อชื่อ method ตรงชื่อ action ตรงเนี้ย โค้ดมันก็จะเปลี่ยนตามเรา refactor ถูกไหมครับ ก็มีวิธีการหนึ่งก็คือเขาจะใส่อย่างนี้กันนะครับ บางคนเขาจะใช้อย่างนี้กัน name of index ก็ได้ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็ง่ายเวลาที่บางคนเขาเปลี่ยนตัว index เนี่ยเขาเขา refactor นะครับ ตรงนี้ว่า index เป็น index สอง ไม่รู้นี่เปลี่ยนให้ไหมอ่ะอันนี้ Visual Code มันไม่ได้เปลี่ยนให้ แต่ว่า Visual Studio มันจะเปลี่ยนให้นะ มันก็จะรู้ว่าเป็นตัวนี้ มันก็จะเปลี่ยนตัวนี้ name in name of index ให้เป็นเลขสองตามไปด้วย แต่โอเคแหละ เอาว่าประมาณประมาณนี้ว่าเราสามารถใช้ตัว name of แทน string ที่เรา hard code ไปก็ได้ เพื่อให้เพื่อให้ตัว Visual Studio เนี่ยเขา detect เจอนะครับตรงนี้ โอเค เราก็กด เอฟ ห้า เพื่อจะลองรันดู multiple product นะครับจากก็จะขอใส่ไปว่าเป็น สอง เป็น ห้า เป็น สอง เป็น ห้า สอง เป็น ห้า ดู เราอัปเดตทุกตัวเลยว่าง่ายๆคืออัปเดตทุกตัวกด save ครับปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนให้หมดแล้วทีนี้เราลองดูเลย ไปดูใน Database ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ไปที่ Postgres Product แล้วก็ select top หนึ่งพัน ก็จะเห็นว่าทุกตัวเปลี่ยนหมดเลยเห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะอัปเดตมันได้ทีละหลาย ๆ Object ทั้งที่ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากแค่ฟอร์มเพียงแค่ฟอร์มเดียวนั้นถูกไหมครับ เพราะว่า index เนี่ยเราอาจารย์ใส่ฟอร์มเอาไว้ครอบข้างนอกเพียงแค่ฟอร์มเดียวนะครับ แต่ข้างในเนี่ยเราวน for loop อยู่ฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับคนที่จะสร้าง interface ในรูปแบบใหม่ ๆ ที่บางทีเนี่ยเราต้องอัปเดต Object หลาย ๆ ตัว บางทีเราอาจจะไม่ได้เป็น model ตัวนี้ แต่ว่าตัว Product เนี่ยมันมีเพิ่ม เราอาจจะมี class Product สมมุตินะครับ เสร็จปุ๊บ เราอาจจะมีคลาสประเภทหนึ่งที่ที่สมมตินะครับ อันนี้อาจารย์ก็สมมติให้ดูนะครับ ว่าประมาณว่าสมมุติว่าเรามีตัว อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว stock นะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็สร้าง C sharp class ขึ้นมาใหม่ stock เราก็จะมีวิธีการเก็บ database ต่างหากก็ว่ากันไป สมมุตินะก็คืออาจารย์อาจจะเก็บให้เห็นภาพอย่างเช่นว่าอ่าเป็น warehouse เห็นไหมครับ ไอ ดี ว่าเป็น warehouse ไอ ดี เท่าไหร่ เราก็จะเหลือสต็อกอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ remain stock ของตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปสร้างคลาสไอ warehouse อีกทีหนึ่งจากนั้นเนี่ยตัว stock เนี่ยเราอาจจะอยู่ใน product ซึ่งเราก็จะเป็น list ของ stock ซึ่งจริงๆแล้ว Product เนี่ยเราอาจจะส่ง model ไปก้อนเดียวก็ได้ แต่ไอตัว stock เนี่ยเราใช้เป็น list ใช่ไหมครับ ฉะนั้นตัวฟอร์มเนี่ยเราอาจจะไปอัปเดตสต็อกเหมือนกับว่ามีสินค้า หนึ่งตัว แต่ว่าเราต้องการจะอัปเดตตัวเลขของทุก warehouse สมมติเรามีอยู่สามศูนย์หรือ สาม สาขา เราต้องการอัปเดตทั้ง สาม สาขาใส่เลขใส่เลขใหม่ลงไปว่าเราเพิ่มสินค้าใหม่ลงไป อะไรประมาณประมาณอย่างนี้นะ ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะ สิ่งที่เราจะไปแก้อาจารย์ไม่ได้ทำต่อให้ดู แต่ว่าจะให้ดูว่าเราจะไปเพิ่มตรงไหนนะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะไปใส่ตรงนี้ได้ เช่น ตรงเนี้ยเป็นเป็น product ตัวเดียว แต่ว่าพอเรา run run ตรงนี้มันก็จะเป็น model stock อย่างเงี้ยครับ dot count แล้วก็วน for loop เสร็จแล้วอันนี้จะเป็น model stock อย่างเงี้ยแทน อะไรประมาณประมาณอย่างนี้นะครับ ก็คือมันก็จะรันเป็น index แล้วก็เป็น object ต่อท้าย ฉะนั้นมันก็จะวน for loop ได้อีก เราจะวน for loop กี่ชั้นกี่ระดับก็ได้นะครับ ตรงนี้ นี่ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวโค้ดมันจะ compile ไม่ผ่าน โอเค ก็ประมาณนี้ มองให้เห็นภาพว่าเออเราสามารถใช้พวกนี้ได้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดลงเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองทำตามดูเหมือนเดิมนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะเป็นลิงก์ GitHub นะว่าลองเข้าไปเช็คโค้ดได้ อาจารย์ก็มีตัว before กับ after ให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ